งานเข้าพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ อ่า งานเข้าเฮาแล้วบัดนี้ ไปบ่ได้บ่ โอ้ เฮ็ดทางบ่ ไปทางไหนบัดนี้ ละห้วยพุ่นบ่ อาดเพิ่นเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ย ซ่อม ซ่อมทาง อาดเฮาก็หมานขนาดเลยมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เพิ่นกำลังซ่อมทางอยู่ โอ้ลงท่อไหม อ๋อเอาท่อลงไหมท่อใหญ่กว่าเก่าบ่ โอ้ตอนเดิมทีมันท่อน้อยเนาะระบายน้ำบ่ทัน บัด มันผุแล้ว โอ้ นายช่างเมืองโพนี่ไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ กินหมดทุกบ้านลีๆเนาะ นี่นะทีมงานนายช่างเมืองโพนะพี่น้องเอ้ยโอ้ย วันนาโพก็มาฮอดพี่ บ่แม่นข้ามฮอดจังหวัดพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ไปเบิดครับไปเบิด
ไปเบิด
เน้นมองผู้สาวงามหรอก
ปาดโธ่ นี่ทีมงานนายช่างเมืองโพพี่น้องเอ้ย ล่าสุดซ่อมทางพี่น้อง เปลี่ยนท่อใหม่โอ้เป็นแต่เอาแนวดักปลามาใส่เนาะอยู่นี่เนาะ คือเลยเนาะ กันวันแนวดักปลามาใส่นี่คือสิมานด้วยเลย ชาวบ้านเขาก็บ่เฮ็ดเนาะ <laughs> จับเจือได้แท่งแม่งอันนั้นเด้ ค่อยๆไปได้ เออ เออโอเค เออ ไปเฮากลับรถ <laughs> โอ้ยก็มาหมานแต่ละมาทางนี้บัดนี้ <laughs> อ่าโธ่ อันนี้ในทีมงานในช่างเมืองโพ นะครับ อีกสองชั่วโมงบ้านอนถ่าบ่วะ <laughs> เศร้าเศร้าบ่ถ่าดอกเมื่อก่อนเด้อ ทีมงานในช่างเมืองโพมาฮอดพี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพ้อเพ้อไปฮอดเตาง่อยเพิ่นได้เลย ปาดโธ่ จะมาหมานซะเนาะเฮาบัดนี้ มาเจอถนน <laughs> ถนนขาดบ่พอมาเจอซ่อมทางไปบ่ได้อีก <laughs> จังแม่นหมานคักหมานแน่ พี่น้องเอ้ย เอาหาทางเมื่อเฮือนก็เด้อพี่น้อง ไปบ่ได้ เอ้ย ซ่อมทางทุกท่านเลย ทีมงานในช่างเมืองโพ อ่าในช่างเมืองโพนี่ ไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอยู่อันบ้านนาโพก็มาเห็น ตอนนี้เราก็เลี้ยวรถกลับ <laughs> ปาด แล้วทีนี้เราจะไปทางอีกทางหนึ่งเนี่ยได้หรือเปล่า ท่านทางไหนก็ไปบ่ได้นี่จบได้เฮาบัดนี้ บ่มีทางเมืองเฮือนได้บัดนี้แต่ย้อนกลับไปบ้านยายไรอีกเหมือนเดิมแล้วดิ
ตอนนี้เราก็ไปทางโรงพยาบาลนี่แหละเนาะ
เออ ไปทุกท่านเดินทางกลับ ด้วยความ มึนงง เดี๋ยวเราจะกลับทางนี้นะท่าน ทางบ้านของ คุณลุงที่ขาขาดอ่ะนะ เออ อ่ะไปกินลมชมวิวสักหน่อย ถ้าเรากลับทางถนนใหญ่ป่านนี้ถึงบ้านแล้วเนี่ย <laughs> หอดเฮือนจะโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ป่านนี้ยังบ่หอดใส่อยู่ ยังอยู่ที่บ้านกกส้มโฮง สะพานไม้ของบ้านหลังนี้อยู่หรือเปล่าเนาะ แม่น้ำเอาไปแล้วบอก สะพานไม้ยังอยู่เนาะ โอ้สะพานไม้ยังอยู่ อ่ะเราก็มาเส้นนี้แล้วท่าน อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ เล็กๆนะอยู่ใน ตามลำห้วยนะท่าน เป็นเส้นทางเล็กๆมาก รถสวนกันไม่ได้ ถ้าเป็นรถรถใหญ่นี่สวนกันไม่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นมอไซค์กับซาเล้งเนี่ยพอพอไหวอยู่ นี่บ้านของคุณลุงที่ขาขาดอยู่ตรงนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้ แต่เราไม่ได้แวะไปหา โอ้มีแต่น้ำแถวนี้ ไม่รู้ตอนฝนตกมาหนักๆน้ำท่วมหรือเปล่า เบิ่งพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเห็นแต่น้ำ โอ้มีคนมาตัดหญ้าแล้วด้วยเนาะ ปกติหญ้ามันสูงเลยเนี่ยแถวนี้นะ เนี่ยชอบบรรยากาศบ้านกระท่อมน้อยหลังนี้เหลือเกินทุกท่าน อยู่ใจกลางน้ำโอ้นี่น้ำท่วมเนาะ โอ้น้ำท่วมทางตรงนี้ โอ้ บ้านหลังนั้นก็น่าจะท่วมนะ โอ้น้ำน่าจะลัดถนนนะดูทรงแล้ว ดูน้ำเต็มเลยทุกท่าน น้ำไหล ดูเต็มเลยน้ำ โอ้ไม่ได้มานานเป็นหลุมแล้วตรงนี้ ตอนแรกไม่เป็นหลุมนะ ตอนนี้เป็นหลุมแล้วไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยทางนั้น อันนี้ฝายชะลอน้ำนะฮะตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้ว น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย บ่เห็นฝาย มาทะลุถนนใหญ่แล้วท่าน อ่าโอเคมาทะลุถนนนี่แล้ว คือจะได้เมื่ออยู่เราบัดนี้ ถ้าถนนนี้เขาปิดอีกก็จบแล้วเฮาบัดนี้ บ่มีทางเมื่อแล้วล่ะ นอนอยู่นี่เลยล่ะ เอาฝากไว้ตอนนี้ทุกท่าน ขับรถก่อนสวัสดีครับ